อ่าสวัสดีครับน้องๆก็เดี๋ยววันนี้มาต่อกันนะหัวข้อที่สี่ เรื่องคำเป็นคำตายนะครับแล้วก็เดี๋ยวแถมให้เรื่องครุลหุนะครับโจทย์เรื่องคำเป็นคำตายนะครับส่วนมากเนี่ยจะถามพร้อมๆกับเรื่องคำประพันธ์นะคำเป็นคำตายครุลหุพวกนี้มีประโยชน์ยังไงก็ส่วนหนึ่งนะครับก็มีประโยชน์ในการใช้ใช้ในคำประพันธ์นะอย่างบทประพันธ์ทั้งกลอนทั้งโคลงอะไรพวกนี้นะครับอย่างเช่น กลอนแปดนะครับมันจะมีวรรคอะไรบ้าง สดับรับรองส่งใช่ไหมไอในวรรคส่งเนี่ยค่อนข้างจำเป็นที่จะต้องใช้คำเป็นอันนี้พูดคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปเล่นในข้อสอบกันเลยนะอ่ะเหมือนเดิมโจทย์ขึ้น อ่ะดูโจทย์นะครับเนี่ยพี่ให้เทคนิคนะถ้าสมมุติเจอโจทย์ยาวๆแบบนี้จะเป็นกลอนจะเป็นบทความหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพี่จะไปอ่านก่อนว่ามันถามอะไร นะแล้วค่อยย้อนกลับมาดู ข้อนี้มันถามว่าฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพบทนี้ใช้คำตายแทนคำเอกกี่คำ นะครับอันนี้เป็นโคลงสี่สุภาพนะลายสื่อไหววิเวกให้หายหรือหัน ฝนฝากแก้วจากสวรรค์ดับร้อนใจปลิวลิ้วไปฝันโลกอื่นหอมภพนี้สะท้อนภพหน้ามาหอม อันเนี้ยเป็นโคลงใช่ไหมครับโคลงเนี่ยฉันทลักษณ์เขาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเราเรียนกันตามแบบเรียนเราก็ต้องเรียนรู้ฉันทลักษณ์แบบนี้ ใช่ไหม หน้าห้าหลังสอง แบบนี้นะครับไอในวงเล็บน่ะคือจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ เห็นไหมว่ามันมีการบังคับเอกเจ็ดโทสี่ เนี่ยตรงนี้น้องต้องจำให้ได้ อันนี้กรณีที่เราเรียนตามแบบเรียนนะครับ แต่ว่าเนี่ยเรากำลังจะสอบแล้ว เดี๋ยวพี่ให้วิธีลัดไปเลยนะครับพี่นะครับจะใช้วิธีง่ายๆก็คือพี่จะจำบทประพันธ์ไว้บทหนึ่งขึ้นใจซึ่งบทนั้นเนี่ยจะต้องเป็นบทที่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ นะครับก็คือมีเอกเจ็ดโทสี่ แล้วก็มีคำในวงเล็บครบเลยนะครับ สำหรับพี่ก็จะมีบทบทหนึ่งนะครับคือบทเนี้ย พี่ท่องมาตั้งแต่ม สาม นะครับ ควรไทยรักแผ่นด้าวแดนทอง วงเล็บด้วยนะไทยเอ่ยมันมีไงมันมีแต่จะไม่มีก็ได้พี่ก็จำไว้ว่ามันใส่วงเล็บ เป็นถิ่นไทยเคยครองเนิ่นแล้ว กระดูกกายเป็นกองตีต่อศึกนาวงเล็บด้วยเห็นไหม อริพ่าย เพราะไทยแกล้วแกล่งกล้า กลางสมร ที่ต้องออกเสียงอริก็เพราะ ให้ตัวเองระลึกได้ว่าเฮ้ยมันมีการออกเสียงควบแบบนี้เหมือนกันนะ ไปอ่านอริพ่ายเพราะไทยแกล้วอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ก็คืออ่านแล้วมันจะ ผิดฉันทลักษณ์เขาเนี่ยพี่ก็จะจำบทนี้ไว้นะครับแล้วก็พอมาดูโจทย์ปุ๊บเนี่ยก็เทียบเลยพี่จะอ่านเลยควรไทยรักแผ่นด้าวเฮ้ยตรงคำว่าเวกเว้ย ไม้เอกไม่มี ใช่ไหม ไม้เอกไม่มี แดนทองไทยเอ่ยโอเคช่างหัวมันเป็นถิ่นเฮ้ยไม้เอกมีโอเคปกติเคยครองเนิ่นแล้วเฮ้ยตรงดับไม่มีไม้เอก กระดูกไก่โอเคมีไม้เอกเป็นกองตีต่อมีไม้เอกศึกนา อริพ่าย ไม่มีไม้เอกแล้วเพราะไทยแกล้วแกล่ง ไม่มีไม้เอกกล้ากลางสมรเนี่ยพี่จะเทียบแบบนี้เลยเทียบสดๆเลยนะครับ ถามว่าเทียบแล้วแล้วยังไงไม้เอกไม่มีแล้วยังไง ก็นี่แหละครับตามฉันทลักษณ์ของโคลงเนี่ย ถ้ามันต้องมีไม้เอกแต่ปรากฏว่าคำคำนั้นไม่มีไม้เอก คำไอ้ที่มาแทนไม้เอกนั่นน่ะจะเป็นคำตายทั้งหมด นี่เป็นหลักของการประพันธ์โคลงเขาเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรารู้ฉันทลักษณ์ว่าเอกเจ็ดโทสี่ตรงไหนแล้วก็รู้ว่าคำตายคืออะไรเราก็ตอบได้เลยว่าสี่ที่ เพราะอะไร ดูแบบให้ง่ายที่สุดเลยไหมแบบง่ายที่สุดเลยนับไม้เอกเลยหนึ่งสองสามฝ่าลิ่วอื่น ฉันทลักษณ์เขาบอกว่าต้องมีเอกเจ็ดโทสี่ตอนนี้มันมีเอกแค่สามเพราะฉะนั้นเอกหายไปสี่ไอ้สี่นั่นแหละยังไงก็ตามด้วยความเป็นโคลงเขาบังคับให้เอาคำตายมาแทนอยู่แล้ว ตอบได้เลยเห็นไหมนี่คือวิธีลัดแบบสุดๆเลยนับไม้เอก นะแต่ก็เราก็ต้องรู้นะว่าไอ้ไม้เอกตามฉันทลักษณ์มันอยู่ตรงไหนไม่ใช่บางที่เนี่ยมันมีไม้เอกโดยที่เขาไม่ได้บังคับจุดไหนที่เขาไม่ได้บังคับไม้เอกไม้โทนะครับจุดนั้นฟรีสไตล์นะคุณจะมีไม้เอกไม้โทตรงไหนก็ได้นี่อย่างคำว่าแก้วในบาทที่สองเนี่ยเห็นไหมมันมันต้องเป็นอะไร เดี๋ยวนะคนไทยรักแผ่นด้าวแดนทองไทยเอ่ยเป็นถิ่นไทยเคยครองอ่ะ มันบังคับเอกตรงฝ่าแต่ไม่ได้บังคับโทตรงแก้วนะ ก็เพราะไม่ได้บังคับเนี่ยก็จะใส่อะไรก็ได้ไม่เอกไม่โทฟรีสไตล์นะครับแต่ตรงที่บังคับต้องใส่นะ อย่าสับสนข้อนี้มันโชคดีตรงที่ว่ามันไม่มีไอ้ไม้เอกเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งอื่นที่เขาไม่ได้บังคับเลยคือไม่เอกไม่มีเอกฟรีสไตล์ว่าง่ายๆนะเราก็เลยสามารถนับแบบนี้ได้ ทีนี้เรามาดูแบบจริงจังเลยแบบมาไล่กันแบบคนที่ไม่รู้จักเลยว่าคำเป็นคำตายคืออะไรก่อนอื่นพี่ต้องบอกก่อนคำเป็นคืออะไรคำตายคืออะไร พี่พูดมาประมาณรอบที่ล้านแล้วมั้ง นะครับแต่ก็โอเคพูดได้พูดกี่ทีก็พูดได้เพราะว่ามันอยากให้เข้าใจกันแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเรียนตามหลักสูตรที่โรงเรียนนะครับครูก็จะบอกว่าคำเป็นหมายถึงเสียงพยางค์ที่สะกดด้วยมาตราแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่กงแล้วก็อะไรแม่กอกาแม่กอกาก็คือไม่มีตัวสะกดนะ อะไรพวกเนี้ย นะนมยวงใช่ไหมที่เราจำนมยวง กลกลมเกยเกลกงนมยวง แล้วก็อัมไอไอเอาพวกนี้เป็นคำเป็น นะเราก็จำไปสิจำไปเลยคำเป็นแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันมันคืออะไรว่าคำเป็นแล้วครูให้บอกให้จำอย่างนี้ก็จำอ่ะจำไม่เป็นไรคำตายคืออะไรคำตายก็คือเสียงพยางค์ ที่สะกดด้วยมาตราแม่กกกกกดแล้วก็แม่กอกาเสียงสั้น ถูกไหมครับน้องจำว่าไงน้องจำกบฏ ใช่ไหมน้องจำกบฏต้องตาย กบฏต้องตายจำอย่างเงี้ยกบฏต้องตายกบฏต้องตายพอไปเจอข้อสอบเรื่องการสะกดคำโจทย์ถามข้อใดสะกดผิดไปเจอกบตปตัก น้องก็เคยจำมาแล้วนี่กบฏต้องตายกบดกบฏต้องตายเฮ้ยนี่มันกบต ใครตายครับทีนี้น้องตายนะครับเพราะจริงๆนี่แหละมันสะกดถูกแล้ว กอไก่บอยไม้ตอประตัก กบฏนะถ้าไปกอไก่บอยไม้ดอชดาเรียบร้อยเสร็จ นะครับ อันที่จริงเนี่ยคำเป็นคำตายเนี่ยนะครับน้องไม่ต้องไปจำอะไรพวกนี้เลยน้องแค่ออกเสียงเอง อ่ะน้องลองออกเสียงง่ายๆน้องดูที่โจทย์ก็ได้ เอาคำแรกเลยอ่ะลายน้องออกเสียงคำว่าลายครับ ลาย ออกเสียงคำว่าสือ สือ ออกเสียงคำว่าไหว ไหว ออกเสียงคำว่าวิวิ ออกเสียงคำว่าเวกเวก ออกเสียงคำว่าให้ ให้ เห็นข้อแตกต่างยัง อันไหนที่มันออกเสียงแล้วมันแบบสามารถลากลมหายใจต่อไปได้เนี่ยมีลมหายใจก็ยังเป็นอยู่ไง เนี่ยแหละคำเป็น แต่ไอ้วิ ไปต่อไม่ได้ เวก ไปต่อไม่ได้ หมดลมหายใจตาย เข้าใจยัง ง่ายไหม โคตรง่ายเลยต้องไปจำไหมนมยวงกบฏอัมไอไอเอาแม่กอกาเสียงสั้นเสียงยาวหาเหวอะไรไม่ต้องจำเลย ก็บอกไปแล้วพูดรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ทุกปัญหาภาษาไทยแก้ไขได้ด้วยการออกเสียงพี่พูดทุกครั้งอะนะครับคราวนี้รู้ยังคราวนี้ไปเจอโจทย์อื่นๆข้ออื่นที่ถามว่าข้อใดเป็นคำเป็นข้อใดคำตายข้อใดคำตายมากที่สุดข้อใดคำเป็นมากที่สุดหวานหมูไหม สบาย นะครับ เรารู้แล้วเพราะนั้นข้อนี้ง่ายเลยยกฉันทลักษณ์ขึ้นมาเอาตรงไหนที่ต้องมีเอกแต่ไม่มีมั่งเวก ดับ พบพบตรงหอมพบแล้วก็พบตรงพบหน้า ทันนะ อ่ามีสี่ที่แล้วแต่ละที่เป็นคำตายไหมเป็นหมดเลย เวกออกเสียงไปต่อไม่ได้ดับ ไปต่อไม่ได้พบพบอ่าไปต่อไม่ได้ทั้งนั้นเลย นะครับ ข้อนี้นะมันเอื้อประโยชน์กับคนที่รู้ฉันทลักษณ์ถูกไหมแค่รู้ฉันทลักษณ์ปุ๊บคุณไม่ต้องรู้จักคำเป็นคำตายคุณเห็นเอกมันหายไปสี่ตัวคุณก็เดาได้แล้ว แต่ถ้าใครรู้แค่คำเป็นคำตายไม่รู้ฉันทลักษณ์ปึ้งจบเลยฮะนับแม่งแต่คำตาย วิเวกหะลึ อะไรอีกล่ะ จากสะ ดับเจ็ดแล้วเกินแล้วตอบไม่ได้งง เป็นไงครับตอนนี้เรารู้แล้วนะเรารู้แล้วนะว่าเจอข้อสอบแบบนี้ทำยังไง พี่ชอบมากเลยนะข้อสอบหน้าตาอย่างเงี้ยถ้ามันถามปุ๊บว่าโครงบทเนี้ยใช้คำตายแทนคำเอกกี่คำจัดเลยฮะสบายสบายยากไหม ไม่ยากนะเอาข้อต่อไปลองดูซิคล้ายๆกันนี่แหละ โจทย์ถามว่าคำประพันธ์ในโคลงสี่สุภาพ ข้อใดใช้คำตายแทนรูปวรรณยุกต์เอกอันนี้ของปีห้าสี่อ้าวเนี่ยเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลย นะครับอันนี้น้องดูน้องดูน้องดูตรงข้อสามนะ ตรงตรงไอ้บทที่สามนะเห็นคำว่ากี่แรกไหม เห็นไหม เห็นไหมมันไม่ได้บังคับเห็นคำว่าแม่ไหมวางทเวศราแม่เห็นไหม มันไม่ได้บังคับเพราะฉะนั้นมันเป็นเอกอะไรมันเป็นเอกในฉันทลักษณ์เปล่าไม่ใช่มันเป็นเอกอะไรเอกฟรีสไตล์เสน่ห์เหมือนกันเป็นเอกฟรีสไตล์ ค่ำด้วยค่ำก็เป็นเอกฟรีสไตล์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแผนประทุษกรรมเดิมเลยเอายกกลอนที่เราอยู่ในใจขึ้นมาควรไทยรักแผ่นดาวแดนทอง อ้าว choice ไหนมีข้อหนึ่ง choice หนึ่งกับ choice สามตัดทิ้ง เป็นถิ่นไทยเคยครองเนิ่นแล้วถูกต้องตามฉันทลักษณ์ก็ตัดตัวเลือกที่มีข้อสองทิ้ง ก็ข้อสองเพราะฉะนั้นตอบอะไรตอบข้อสี่นะก็คือข้อสามกับข้อสี่ มันจะดูอีลุงตุงนังนะถ้าเราเปลี่ยนคำว่าข้อเป็น <coughs> คำว่าบรรทัดเนี่ยหรือเป็นคำว่าบาทเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้นะ อ่ะตอบตัวเลือกที่สี่นะครับ ก็คือบาทที่สามบาทที่สี่ยากไหม ไม่ยาก ง่ายชิบเป๋ง เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือยากที่สุดของคำเป็นคำตายแล้วก็คือเอาคำเป็นคำตายไปถามอยู่ในบทประพันธ์ส่วนมากก็จะถามอยู่ในโคลงนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังเอาความรู้เรื่องคำเป็นคำตายไปประยุกต์ใช้กับโจทย์บางลักษณะด้วยนะอาทิเช่นโจทย์ที่มันชอบยกกลอนมาให้บทหนึ่งเนี่ย อ่ะอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ข้อสอบนะพี่ยกมาให้ดูเฉยๆเห็นไหมว่าเขาจะ blank ก็คือเว้นว่างไว้คำสุดท้ายเนี่ย แล้วก็ให้เราเลือก choice มาตอบ ไอ้คำสุดท้ายของวรรคสุดท้ายเนี่ยมันควรจะเป็นเสียงอะไรเพื่อให้กลอนมัน smooth มันควรจะเป็นคำเป็น ใช่ไหมมันควรจะเป็นเสียงคำเป็นถ้ามันเป็นเสียงคำตายมันไม่ smooth มันไม่น่าฟัง เนี่ยอะไรแบบนี้ครับแต่โจทย์แบบนี้ยังไม่เคยเห็นนะในข้อสอบนรตเคยเห็นแต่ในข้อสอบอืมนักเรียนสิบนะครับเดี๋ยวดูพวกข้อสอบคำเป็นคำตายที่มันเกี่ยวข้องกับโคลงนี้อีกสักข้อไหมไหนๆก็มาทางนี้กันแล้วเนาะเดี๋ยวดูข้อสอบปีห้าห้าข้อนี้น่าสนใจ คล้ายๆกัน เป็นไงครับโจทย์ถามยังไงถามเหมือนเดิมเลยโคลงสุภาพโคลงสุภาพคือโคลงสี่นะ โคลงสุภาพบทนี้ใช้คำตายแทนคำเอกกี่คำอ่ะลองดูเอาเองพี่จะเงียบแป๊บหนึ่งให้น้องคิดอ่ะ ตอบอะไรตอบห้า ตอบห้าได้ไง ก็มีไม้เอกแค่สองตัวเอง ใช่ไหมมันต้องเอกเจ็ด นี่มันเอกสองก็ขาดห้า แค่นั้นเอง เป็นไงโคตรง่ายเลยเห็นไหมแป๊บเดียว จากแบบโหหน้าตามันน่ากลัวมากเลยแต่ถ้าเรารู้เทคนิคปุ๊บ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  มึงไม่ครบเจ็ดอ่ะมึงมีแค่สอง มันต้องเอาให้ครบเจ็ดอ่ะ กูตอบห้า โหง่ายชิบหายนะพวกคำเป็นคำตายเกี่ยวกับโคลงก็เนี่ยแหละมีอยู่สามสี่ข้อนี่แหละนะครับตลอดหกปีที่ผ่านมานะ ทีนี้มาดูพวกคำเป็นคำตายที่แบบไม่เกี่ยวกับโคลงกับกรยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยอ่ะดูลองดูข้อนี้ ของปีห้าห้าเหมือนกันนี่แหละ ข้อใดมีคำตายมากที่สุดออกเสียงเลยจ้า ตัวเลือกหนึ่งเด็ดพระมัด เทพ สี่นะสี่ตัว ตัวเลือกสองสะพระ วาด วะวัด แวะ หก นะหกนะ เพราะนั้นตัดตัวเลือกหนึ่งออกมึงไม่ใช่แชมป์ละ ข้อสามอ่ะพระ พิรุษ แค่นี้แค่สามแค่สามตัวอ่ะตัดมึงทิ้งมึงก็ไม่ใช่แชมป์มึงแค่สามเองเขามีหกครองอยู่เห็นไหม อ่ะข้อสี่พระ พัด ระ อ่ะจบ มึงมีแค่สามตอบตัวเลือกสอง เทคนิคไหม เอาเทคนิคนะแบบ exclusive สุดๆเลยพี่จะมองหาอะไรรู้ไหมในโจทย์อะเนี่ยพี่จะมองหาไอตัววิสัญชนีอะไอไอตัวอะอะสระอะอะเพราะอะไรเพราะมีสระอะแม่งเสียงสั้นหมดอะ ใช่ไหมสระอะ สระเอะสระแอะสระเอีย สระเอือถ้ามีตัวเนี่ยไออะเนี่ย นั่นอะ สันนิษฐานก่อนว่ามันคำตายสระอิยังนะสระอิเนี่ยอย่างวิ่งไงเห็นไหมวิ่งมันคำเป็น แต่ถ้ามันมีไอตัวป่าวิสัญชนีเนี่ยมันไม่มีตัวสะกดแน่นอนถูกป่ะเพราะนั้นเนี่ยดูคร่าวๆกวาดสายตาแป๊บๆไม่ข้อสองก็ข้อสี่อ่ะเพราะอะไรเพราะสระอะเยอะเหลือเกินข้อสองมีสระอะกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ตัวข้อสี่มีตัวหนึ่ง สอง นะข้อสามมีหนึ่งตัวข้อหนึ่งมีหนึ่งตัวเห็นไหมถ้าไม่ข้อสองก็ข้อสี่ ปรากฏว่าเราเราเราไล่ไปแล้วไงมันก็รู้แล้วตอบข้อสอง ง่ายป่ะโอ้เรื่องนี้นะแบบชอบมากนะคำเป็นคำตายเนี่ยเอาดูข้อต่อไปดิ อันเนี้ยปีห้าหก เหมือนเดิมเลยข้อใดเป็นคำตายทุกคำออกเสียงเลยครับ เอาข้อหนึ่งตัดทิ้งมีคำว่าหลายหลายเป็นคำเป็นข้อสองรีตัดทิ้งข้อสามคำแรกเลยปุ้ม ข้อสี่อะไรซุบซิบเซอะซะซอกแซกตอบข้อนี้แหละ ง่ายไหมคำเป็นคำตายโอ้โหง่ายง่ายจริงๆนะพี่พูดง่ายง่ายง่ายบ่อยๆมันง่ายจริงๆคือถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องง่ายๆแบบเนี้ยก็ อืมไม่ต้องไปสอบดีกว่าไหมมันเป็นอะไรที่ทำความเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว นะครับน้องสังเกตนะพี่เนี่ยไล่เรียงเนื้อหามาเนี่ยไม่ได้ไล่จาก ตามตำรานะตามแบบเรียนเลยไม่ได้ไล่อย่างนั้นไล่จากเรื่องง่ายที่สุด นี่คือยังอยู่ในเกณฑ์ง่ายอยู่นะเดี๋ยวพอไปถึงเรื่องอะไรอะสมาสนธิ บาลีสันสกฤตอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเริ่มยากแล้วนะจะเริ่มกลางๆไม่ยากหรอกที่มันยากจริงๆเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีคือเราต้องรู้อะว่าเฮ้ยมันพูดถึงอะไรวะเนี่ยคือไม่รู้ก็เป๋อะไม่รู้ก็จบข่าวเลยนะ คำเป็นคำตายเนี่ยง่ายมากนะครับอ่ะต่อไปครุลหุอันนี้แถมให้อ่ะไหนๆมาคำเป็นคำตายแล้วก็ครุลหุเลยแถมให้นะครับมันคล้ายๆกันนั่นแหละพอพูดถึงครุลหุเนี่ยมันก็จะต้องพูดถึงบทประพันธ์ประเภทฉันท์ซึ่งฉันนั้นมันมีเยอะมากมีฉันแปดฉันสิบเอ็ดฉันสิบหกฉันอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับลุงลังมากแต่ก็ความรู้ในระดับที่เอามาสอบเนี่ยส่วนมากจะเป็นไม่เกินฉันสิบเอ็ดนะชื่อแต่ละชื่อก็แบบวิลิศมาหลาอลังการมากนะพี่ก็ยอมรับว่าจำไม่ได้หรอกว่าแต่ละอันมันบังคับครุลหุยังไงนะแต่โจทย์มันก็ไม่ใจร้ายขนาดถามถึงฉันทลักษณ์ของฉันเพราะเขารู้ว่ามันยากนะครับมันยาก ยากเกินกว่าที่จะเอามาออกได้เนื่องจากว่า มันหาความจำเป็นที่จะต้องไปจำฉันทลักษณ์ของฉันเนี่ยไม่ได้นะใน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 โลกปัจจุบันเนี่ยนอกจากคนที่เรียนเอกไทยนะครับ ก็อ่ะลองมาดูข้อสอบดีกว่าเขาจะถามประมาณไหน อันนี้เป็นข้อสอบปีห้าสี่ นะก็ถามตรงๆเนี่ยคำประพันธ์ต่อไปนี้มีคำครุกี่คำ นะต่างองค์นำความมิงามทูลพระชนกอดิสูร แห่งทะโดยมูลประวัติความ นะน้องต้องรู้ก่อนนะอันดับแรกเลยคารุลหุคืออะไรนะคารุลหุก็คือคารุก็ตรงตัวฮะแปลว่าหนักก็คือคำที่มันออกเสียงหนักนะลหุก็เบาก็คำที่มันออกเสียงเบา อะไรแบบนี้ นะครับจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ก็คือใช้ในคำประพันธ์ประเภทฉันฉันแต่ละประเภทก็มีเอาไว้แต่ง เพื่อสร้างอารมณ์ในแต่ละละละตอนของบทประพันธ์นะบางตอนต้องการเล่าเรื่องแบบเร็วๆแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ใช้ลหุเยอะหน่อยบางตอนต้องการเล่าเรื่องแบบชัดๆก็จะ ใช้ครุเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับโรงเรียนก็จะสอนว่าครุคือคำที่ออกเสียงหนักนะหนักก็หนักยังไง ก็หนักก็คือมีตัวสะกดนะถ้าไม่มีตัวสะกดก็เสียงก็จะยาว อย่างเงี้ยนะครับ ลหุก็คือออกเสียงไม่หนักไม่หนักก็คือไงไม่หนักก็ไม่มีตัวสะกดออกกะขะ จะและลิ อะไรเงี้ยสั้นๆก็เลยนะก็อย่าลืมมันเหมือนจะเป็นเสียงยาวแต่จริงๆตามตำราเขาถือว่ามันเป็นคำลหุ นะครับสัญลักษณ์ของมันนะครุก็อย่างนี้ลหุก็อย่างนี้อ่ะก็จำไว้เป็นความรู้แล้วกัน นะครับมันก็ไม่ยากเลยเราก็ดูเลยอันไหนมันมีตัวสะกดอันนั้นแหละครุนะครับโจทย์ถามครุกี่คำเราก็ดูอ่ะนับเลยต่างองค์นำ นำเนี่ยอย่าลืมมันสะกดด้วยเสียงอะไร นำนอ อะมอนะครับเป็นเสียงมอม้าซ่อนอยู่นะอัมไอไอเอาเนี่ยอย่าลืมนะ เอาเอานับใหม่ต่างองค์นำความงามทูลอ่ะหกแล้วมิไม่ใช่ใช่ไหมมิเป็นลหุเพราะไม่มีตัวสะกดแล้วก็มันเป็นเสียงสั้นอ่ะพระพระก็เป็นเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดชะชะก็เป็น เป็นลหุนกเจ็ดอ่ะดีศูนย์แปดแห่งเก้า โดยสิบมูลสิบเอ็ดปะวัดสิบสองความสิบสาม ตอบสิบสามแค่นี้เอง นะครับ ลหุมันก็คือลหุมันสมชื่อมันอะลหุก็แปลว่าเบาใช่ไหมเราก็ดูอะไรที่มันไม่ลุงลังอะ ออกเสียงแบบอิอะ เอะเอะแค่เนี้ยออกเสียงสั้นๆไม่มีอะไรมาลุงลังกับมันอะเขียนก็เขียนเล็กๆเนี่ย มิ ชะพระ อะดิเนี่ยเล็กๆทะเนี่ย ปะนะเขียนแบบน้อยๆน่ารักน่ารักนะครับลหุสมชื่อนะ ก็ไม่ยากนะครับเอาเอาอีกสักข้ออ่ะ เอาเนี่ยปีห้าหก นะ มันถามครุลหุในฉันข้อใดต่างกับข้ออื่น ถ้าเราทำแบบเอาเขาไถข้อสอบเลยเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเช็คใช่ไหมทีละข้อ นาคะละทาอ่าคำแรกเป็น ครุลหุลหุครุใช่ไหม นิวิสาลีก็เป็นอะไรลหุลหุครุครุใช่ไหม ก็ไล่ไปไล่ไปจนจบเนี่ยแปดบรรทัดเนี่ยโคตรเสียเวลาเลยบางคนยิ่งไปกว่านั้นไปโชว์ภูมิในห้องสอบแบบเก่งอยู่คนเดียวอะ ถึงขนาดว่าตอบได้ว่าเป็นฉันประเภทใด อินทรวิเชียรฉันวิชุมาลาฉันอะไรเงี้ยพี่ไม่เคยจำเลยเวลาสอบอะนะครับถ้ามันออกมาอย่างนั้นจริงก็ถือว่าซวยไปอะนะเพราะว่ามันจำแล้วแบบ มันไม่คุ้มค่ากับการจำว่ะเปลืองเมกะไบต์อะ แต่ถ้าโจทย์มันถามมาแบบเนี้ยถามว่า แตกต่างกับข้ออื่นเราก็ดูเลยพี่ก็เทียบคำต่อคำเลยนะ นาทรงเสร็จต่างเห็นไหม แม่งครุหมดเลยไม่ต่างแล้ว พอไม่ต่างปุ๊บไล่เทียบคำต่อไปเลยก็ได้ คะ ตริ อะก็อ่ะลหุหมด เนี่ย เป็นพี่นะถ้าเกิดว่าพยางค์ที่หนึ่งพยางค์ที่สองมันซ้ำกันอย่างนี้ปุ๊บพี่จะกระโดดไปวรรคที่สองเลยเพราะว่าถ้าฉันต่างชนิดกันน่ะบางครั้งบางทีนะไอ้วรรคแรกมันเหมือนกันนะมันจะเป็นครุลหุลหุครุแต่มันจะไปต่างกันที่วรรคสองอ่ะอันนี้สันนิษฐานเอานะอ่ะลอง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 เชื่อพี่ดูสักครั้งอ่ะนิ ก็ ลานะ โอเคอันนี้เป็น อ่าลหุหมดโอเคคำต่อไปวิจะ ชะสะ อ่ะก็ยังเป็นลหุอยู่อ่ะคำต่อไป สาได้อะ พาจบแล้วกูเจอแล้วตอบข้อสาม เห็นไหมสาเป็นอะไรสาเป็นครุได้ครุแน่นอน อ่ะ อันนี้ลหุ พาอันนี้ครุตอบข้อสามนะถ้ามีเวลาก็ก็เช็คไปนะครับเดี๋ยวพี่ดูแป๊บนึงนะ นาคลธานิวิสาลีเห็นริปูมีพละมากมายอันนี้เป็นจิตตปทาฉันแปดนะครับ ทรงตริชไหนก็จะได้ทำ โดยณยดังเหมือนกันเป็นจิตปทาฉันแปดนะครับ เสร็จอนุสาราชะอรสลิชวีหมด อันนี้เป็นมานวกะฉันนะน้องอ่านแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรวะ มันต้องบิวอ่ะมันต้องเข้าใจเอาเองอ่ะลองอ่านเถอะลองอ่านดูแล้วจะรู้ว่าอืมอารมณ์ในการถ่ายทอดของกวีมันแตกต่างกันอย่างข้อสามมันเป็นมานวกะฉัน มานวะก็คือมานพมานพก็คือคนหนุ่มคืออ่านแล้วมันจะแบบรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงกว่าไอ้ทรงติชไหนก็จะทำได้โดยณยะดำราชภูบาลมันเหมือนกับว่า พูดอ้อนๆหน่อยพูดแบบ กักกักหน่อยนะแต่เนี่ยเสร็จอนุศาสตร์ราชาอารสลิชวีหมดต่างทะก็มาไม่รู้ว่าพี่อาจจะแบบเข้าถึงแต่น้องๆแบบอาจจะเข้าไม่ถึงอะแต่พี่รู้สึกว่าบทที่สามมันดูอ่านแล้วมีพลัง นะครับก็ไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันแต่ก็ ก็เนี่ยแหละให้วิธีการไปนะไม่ต้องเข้าใจภาษาไทยถึง feeling อย่างพี่ก็ได้นะพี่บอกตรงว่าหลายๆข้อหลายๆอย่างเนี่ยพี่ใช้ feeling นะครับใช้ความรู้สึกใช้การออกเสียงใช้แบบอารมณ์ใช้อะไรเงี้ยในการตอบนะก็คงเข้าใจถูกกันแหละเพราะว่าไม่งั้นก็คงสอบไม่ติดถูกไหมแต่น้องๆก็คือถ้าเกิดว่าตอนนี้มันก็มันก็จะมาให้เอา feeling เอาอะไรอย่างนี้มันก็คงไม่ได้นะก็เนี่ยเอาวิธีที่พี่บอกไปแล้วกันนะครับวิธีการก็ ก็ง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ เช็คเอานะไม่ยากโอเคเนาะคำเป็นคำตายแล้วก็แถมให้เรื่องครุลหุก็ วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะเริ่มขึ้นเรื่องที่อืม ยากขึ้นมานิดนึงนิดเดียวไม่ยากมากก็คือเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับจะเริ่มจากการสังเกตก่อนว่าคำไหนไม่ใช่คำไทยแท้นะส่วนจะจำแนกเป็นแต่ละภาษาแต่ละชนชาติมีอะไรพระเอกเลยบาลีสันสกฤตนะเขมร จีน ทมิฬบาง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 ปีก็ออกทมิฬนะไอ้พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันต่อไปแต่พรุ่งนี้เอาเรื่องการสังเกตคำที่ไม่ใช่คำไทยแท้ก่อนเนาะ วันนี้ก็กลับไปทบทวนนะครับสงสัยอะไรเหมือนเดิมคอมเมนต์นะเดี๋ยวตอบให้โอเคเนาะอืมสู้ๆ